สวัสดีค่ะแม่นายเจ้านะคะ วันนี้แม่นายจะมาแนะนำสินค้าซึ่งจะเป็นลูกไม้แล้วก็ผ้าไหม แล้วก็เป็นชุดเป็นเสื้อเป็นผ้าถุงอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวแม่นายสอยให้ดูเนาะ เริ่มจากผ้าลูกไม้ก่อนเนาะ ชุดนี้จะเป็นผ้าลูกไม้ขดดอกนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นขดดอกแต่งด้วยคอแต่งด้วยปก เดี๋ยวนะคะมันสูงไปเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึง เห็นไหมคะเห็นแม่นายไหมเนาะ เข้าใกล้กัน เดี๋ยวขอจัดระเบียบกล้องแป๊บนึงนะคะ ไม่ได้สักที ค่ะ อันเนี้ยถ้าเข้ามาใกล้ๆหัวแม่นายก็จะหาย เสร็จ ดูได้จังหวะแล้วนะ โอเคเนี่ยมันจะเป็นลูกไม้ขัดโขดดอก อันนี้จะเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ แม่นายเย็บขึ้นมาแขนก็แต่งระบายใส่พระแก้วข้างในจะเป็น2ชิ้นนะคะ เสร็จปกก็เหมือนกันแต่งคอระบาย เนี่ยค่ะแล้วก็ เชิงลูกไม้หมายถึงดอกไม้ใบไม้ที่มันอยู่ในเนี่ยค่ะแม่นายก็ซ้อออกมาติด และเม็ดกระดุม ข้างหลังก็จะเป็นจีบประมาณนี้ค่ะจะเป็นลูกไม้แล้วเป็นซีทู ครึ่งหนึ่ง ข้างในก็จะซับด้วย สี ข้างในซับด้วยสีฟ้านะคะเนี่ย อมฟ้าแล้วก็จะเป็นจีบทวิต แล้วคอก็จะมีแต่งระบายดอกไม้เป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะอันนี้คือชุดทำงานชุดลูกไม้ชุดไปงาน งานเช้างานมั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดู เขาจะใส่คู่กันนะคะอันนี้คือ กระโปรงนะคะเนี่ยนี่คือกระโปรง กระโปรงก็จะมี เชิงลูกไม้แล้วก็ซับด้วย ข้างในอะค่ะจะซับด้วย ผ้าสีฟ้าเหมือนตัวเสื้อนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็แต่งด้วยลูกไม้สีครีม นะคะเสร็จแล้วก็ ปูด้วยลูกไม้แต่งด้วยลูกไม้หน้าหลังนะคะซิปหลังก็จะผ่าขาดให้นิดนึงเพื่อการเดินง่ายนะคะ เสร็จชุดนี้เขาจะใส่คู่กัน นี่ค่ะใส่ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะชุดนี้ก็จะใส่คู่กันประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ชุดกระโปรงก็จะมีเชิงระบายอยู่ข้างในซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ชุดไปงานเช้า งานแต่ง เช้าแล้วก็ ใส่บาตร รวมใส่บาตรได้นะคะ เสร็จ ชุดนี้ก็เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ จะเป็นสีฟ้าข้างในก็เป็นกระโปรงชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นย้อย เขาเรียกว่าย้อยทรงเอนะคะ เนี่ยค่ะ แขนก็จะประมาณนี้แขนนี่จะไม่คันนะคะแม่นายจะปูด้วย มุ้งเนี่ยค่ะ จะมีมุ้งอยู่ข้างในนะคะ เนี่ยสอดแขนเข้าไป แล้วมันก็จะเห็นแขน เนี่ยค่ะ แม่นายให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ เวลาเราสอดแขนเข้าไปมันก็จะเห็นเนื้อเราแต่มันไม่คันเพราะว่าแม่นายปูมุ้งไว้ให้อยู่นะคะ เสร็จแล้วก็เสื้อเนี่ยมันจะมีระบาย ผ้ามุ้งทำระบายให้ มันเป็นดีไซน์ของที่ร้านนะคะ เสร็จแล้วก็ นี่บ่าหน้าข้างบนก็จะเป็นซีทูค่ะมองเห็นมือเนี่ย เนี่ยค่ะ เวลานั่นแม่นายไม่ได้ใส่หุ่นให้ดูนะเนี่ยค่ะ เอามือเข้าใส่จะมองเห็นมือ เท่าบ่าหน้าเหมือนแขนนะ ซีทูเหมือนแขนกระชายแล้วก็กระโปรงยาวนะคะกระโปรงยาวประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดสีฟ้านะคะ เนี่ยใช้ไปงานแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือ แล้วก็งานเช้าอะค่ะทำบุญเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถ FC สามารถถ้าสนใจสามารถสั่งแม่นายตัดได้ค่ะอันนี้มันเป็นงานตัดของลูกค้านะคะวันนี้ทำงานเสร็จก็เลยเอามาโชว์นะคะเนี่ยสวยไหมคะ ต่อไปก็เป็นลูกไม้เหลือง อันนี้มีสายผูกเอว เวลานั่นเราก็มันจะเป็นทรงหลวมนะคะ เนี่ยค่ะ สีเหลืองทรงหลวมแขนยาวซีทูอก แล้วแต่งระบายตรงอก ด้วยผ้ามุ้งนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะแขนนี่ก็จะโป๊หน่อยหนึ่ง เวลานั่นนะเราก็ใส่อย่างเงี้ยมันก็จะโชว์แขน แบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นแขนยาว ค่ะมันก็จะโชว์แขนแบบนี้ นี่ค่ะ เชิงจะเป็นสองชั้นนะคะเนี่ย มองไม่เห็นนะ เชิงมันจะเป็นสองชั้นเลยค่ะเดี๋ยวแม่นายให้ดูเชิงนะ นี่ค่ะเชิงกระโปรงจะเป็นสองชั้นแบบนี้การต่อของลูกไม้นะคะ และซับเหลืองค่ะนี่ค่ะ จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ คือ เนี่ยอันนี้คือระบายแต่งอก ข้างบนจะเป็นซีทูนะคะเวลาใส่จะเห็นเนื้อหน้าอก เซ็กซี่นิดๆ เนี่ย ใส่ไปงานแต่งนะคะ ส่วนมากลูกไม้เขาจะใส่งานแต่งตอนเช้านะคะ ต่อไปเป็นไอชุดผ้าไหม ใส่กับผ้าถุง เสื้อผ้าไหมตัวนี้ค่ะเดี๋ยวแนะนำทีละชิ้นดีกว่านะเดี๋ยวงงกัน นะคะ เสื้อผ้าไหมตัวนี้ลายหน้าจะปักนะคะเนี่ย เนี่ยมีรอยปักแม่นายจะปัก แล้วเจาะกระดุมใส่เม็ดกระดุมใหญ่เรียงนะคะ สามารถเปิดได้แล้วก็จะเป็นแขนสามส่วน นี่ค่ะแขนสามส่วนแล้วก็เบิ้ลแขนข้างหลังก็เป็นผ้าพื้นธรรมดานะคะ อันนี้เขาจะใส่กับผ้าถุงนะคะเดี๋ยวแม่นายให้ดู ผ้าถุงนะคะก็จะเป็นประมาณ ผ้าถุงตัวนี้นะมันเปิดหน้าได้อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีโชว์สามจีบเล่นลวดลายเป็นสามจีบแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ มันเป็นผ้าน้ำไหลนะคะเนี่ย อันนี้มันเป็นงานสั่งตัดนะคะงานลูกค้าพอดีลูกค้ายังไม่มารับแม่นายก็เลยเอาโชว์ เอาออกไลฟ์กัน ค่ะเนี่ยค่ะ ผ้าถุง แล้วทีนี้ก็จะมี เข็มขัดให้ด้วย ใส่เข็มขัดก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ มีเข็มขัดให้เส้นหนึ่ง นี่ค่ะ เข็มขัดก็จะเป็นใส่เข็มขัดก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เสื้อตัวนี้ ค่ะ นี่ค่ะใส่กับผ้าถุงได้ค่ะ เนี่ยใส่กับผ้าถุง อันนี้คือผ้าถุง เสร็จ นะคะเห็นไหมเอ่ยเนาะเนี่ยค่ะใส่กับผ้าถุง ค่ะแม่นายยกเอา เพราะมันไม่ค่อยเห็นมันไอ้นี่ เสื้อมันจะมีหลายตัวนะคะใส่กับผ้าถุง แต่ละตัว ถ้าเราชอบโทนสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลลูกไม้ตัวนี้ค่ะ ลูกไม้ตัวนี้จะเป็นซีทูตรง เนี่ยค่ะ ลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะมันเป็นการกลึงกันปักเนี่ยค่ะจะมีใส่ฟองน้ำและข้างในเนี่ยค่ะจะเป็นซีทูนะคะ และชายวงแขนก็จะเป็นแขนเต่าแขนเลยนิดๆเนี่ยค่ะแขนเต่าแล้วเสร็จ แม่นายก็จะปักมุกอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ปักมุกความสวยงามแต่งด้วยมุก เอาลูกไม้มาปัก มุกแต่ละเม็ดเนี่ยค่ะแม่นายปักขึ้นมาเนี่ยค่ะ เห็นเนาะเนี่ย แม่นายปักขึ้นมาเป็นกลุ่มๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเสร็จแม่นายก็เล่นเชิงเล่นเชิงเสร็จแม่นายก็ทำเอาผ้าซาตีนเนี่ยค่ะ ใส่สบายผ้าตัวนี้จะใส่เย็นสบายรอบตัวนะคะ แม่นายจะทำจีบแล้วก็ซิปหลังนะคะเนี่ยค่ะ ซิปหลังอย่างเงี้ยนะคะรูดง่ายเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นซีทูนะคะหลังก็เป็นซีทู เนี่ยค่ะหลังก็จะเป็นซีทูนิดนึงเนี่ย ประมาณนี้ประมาณบ่าหลังและไอ้ข้างหน้าก็ประมาณบ่าหน้านะคะ ซึ่ง ผ้าถุงตัวนี้ออกทองทองนิดนึงผ้าน้ำไหลตัวนี้ค่ะแล้วก็ใส่กับ เนี่ยค่ะ ใส่กับผ้าตัวลูกไม้ตัวนี้ค่ะสวยค่ะ อันนี้คุณแม่งานคุณแม่ งานมั่นลูกสาวคุณแม่ตอนเช้านะคะ เสร็จ พอสายหน่อย อันนี้มันจะเป็นเสื้อมันจะเป็นไอ้ที่คลุมไหล่ดูแม่นายปักเม็ดนะคะเนี่ยค่ะ ปักเม็ดอันนี้แม่นายปักหมดเลยปักบนมุ้งนะคะคอก็ปักหมดเลยค่ะ เสร็จข้างในก็เป็นซีทูใส่เกาะอกแล้วก็แต่งตุ้งติ้งด้วยมุกแล้วก็มาใส่กับผ้าถุง ชุดนี้ ข้างหน้าก็เป็นซีทู ข้างหลังก็เป็นซีทูซึ่งเราเปิดได้หลังเราจะเปิดเป็นแขนนะคะเป็นคลุมแขนได้เลยค่ะเนี่ย พอเราใส่เข้าไปเนี่ยค่ะ มันจะคลุมแขนอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จข้างในก็จะเป็นสายเดี่ยวเป็นมุ้ง แล้วก็เล่นลูกไม้ตรงข้างหลังจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเปิดช่องลมเนาะ โชว์หลังนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อตัวนี้นะสามารถไม่ต้องใส่เสื้อในนะคะเขาจะใส่ เกาะอกโนบานะคะเกาะอกไร้สายนะคะเนี่ยค่ะ พอมาคู่ กับผ้าถุง ก็ไปงานเช้างานแต่งนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้เข้ากับเสื้อได้หลายตัวเพราะว่าเขาอะ เป็นสีทองค่ะ สีทองแล้วเป็นผ้าน้ำไหล จะเข้ากับไอ้นี่ง่ายเสื้อผ้าง่ายนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมีสีฟ้าผ้าถุงจะมีสีฟ้าอีกตัวหนึ่งใช้วันแม่ได้ค่ะ อันนี้ผ้าถุงตัวนี้จะเป็นลายไทยนะคะเดี๋ยวแม่นายให้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะ ลายเขาจะเป็นลายไทยประมาณเนี้ยค่ะ เป็นผ้าถุงแล้วก็มีสามจีบเหมือนกันนี่ค่ะ ใส่แล้วมันก็จะเป็น นะ มีสามจีบอย่างนี้ แล้วเสื้อเขาอะก็ใส่ ไปด้วยไอ้ผ้าเสื้อคลุมตัวนี้ค่ะ สีฟ้า เขาจะเข้ากับครีม นี่ค่ะ เข้ากับครีมตัวนี้นะคะ นี่คือผ้าไหมค่ะผ้าไหมสองเส้นนะคะ แขนนี่มันก็จะเป็นแขนที่เราใส่ที่เขาฮิตๆกันตอนนี้ค่ะ มันจะเปิดท้องแขนได้เนี่ยค่ะหน้าสั้นมันจะเป็นเนี่ยค่ะหน้าสั้นหลังยาวแล้วก็มีชิงลอย นะคะ นี่ค่ะแล้วก็แขน แล้วก็หลังก็จะเป็นผ้าไหมเรียบๆเราจะแต่งด้วยเราจะโชว์ข้างหน้าด้วยแบบลวดลายปกปีกนกนะคะนี่ค่ะ อันนี้งานจะหนุนไหล่ และแขนเขาจะเปิดท้องแขน คือความระบายคือเราจะใส่แล้วมันก็จะไม่ล้างนะคะ ใส่สบาย เดี๋ยวแม่นายใส่แขนให้ดูนะว่าแขนแบบนี้ ที่เขาฮิตๆกันนะคะนะคะ เนี่ยค่ะ แขนมันจะเปิดได้เนี่ย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นลูกไม้ ลูกไม้ไม่ใส่อะไรเลยลูกไม้โป่งนะคะเนี่ยค่ะ ลูกไม้โป่งๆค่ะเหมือนกับใส่คลุมไหล่ มันจะใส่แบบนี้ค่ะนะคะ และนี้ก็เป็นแขนอย่างเงี้ยค่ะ ใส่กับผ้าถุงได้ผ้าถุงฟ้า นะคะ ข้างในก็ใส่ก้ามนิดหน่อยค่ะหน้าหลังจะเหมือนกันนะคะตัวนี้สวยมากราคาแพงอยู่ นี่ค่ะ ลูกไม้ตัวนี้สวยมากจะเป็นดอกซ้อนนะคะเนี่ยมันจะซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่ทุกดอกจะซ้อนหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ พวกนี้ลูกไม้พวกนี้จะเป็นเนื้อดีเป็นเนื้อฝรั่งเศสนะคะ ข้างในเราจะใส่ไอ้เสื้อกล้ามข้างในได้แล้วก็ใส่กับผ้าถุง แล้วเขาจะโชว์เสื้อกล้ามก็ต้องเป็นสีเนื้อ เสื้อกล้ามข้างในสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่สีเนื้อหรือไม่ก็ใส่สีผ้าถุงเราใส่ผ้าถุงสีไหนเราก็ใส่ตาม แล้วเราจะโชว์ลูกไม้แล้วสีลูกไม้มันจะโชว์นะคะ เสร็จ แล้วก็มีชุดเดรสด้วยกันแต่งลูกไม้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยชุดเดรส แต่งลูกไม้แขนครอปนะคะนี่ค่ะแขนครอปแต่งลูกไม้บ่า ไหล่จะมีโป้นิดๆและอันนี้คือใส่ลูกไม้เป็นซีทูนะคะอันนี้คือเข็มขัดเขานะคะ ผูกเอว และในกระปกบัวปกบัวแต่งด้วยลูกไม้มีปกบัวสองชั้นนะคะ หนึ่งสีน้ำเงินสองลูกไม้ เนี่ยค่ะ แล้วไหล่เขาจะโป้นิดนึงเนี่ยค่ะ วันนั้นเวลานั่นน่ะจะโชว์ไหล่เนี่ยค่ะ ไหล่สองข้างจะไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะพอหน้าเราก็จะแต่งลูกไม้เต็มพื้นเลยค่ะเต็มหน้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอเดินไอ้นี้ก็แวบๆนิดๆแวบๆนิดๆอย่างเงี้ยจะเห็นลูกไม้ ไล่มาจากไหล่แล้วลงมาใส่ชุดนี้ค่ะFC ท่านใดสนใจก็ มาลองมาดูได้ ในร้านแม่นาย เสร็จสั่งตัดตามแบบได้อันนี้คือแบบที่เราโชว์อยู่หน้าร้านนะคะ ชอบใจแบบไหนโทรมาสั่งได้ เพราะว่าแม่นาย ใส่เบอร์โทรไปทุกไลฟ์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบบนิดนึง ทีนี้โชว์ไหล่เลยค่ะแล้วมีดอกไม้3ดอก แล้วแต่งด้วยสีชมพู คือผ้าตัวนี้จะเป็นลูกไม้เนี่ยค่ะ ลูกไม้สีชมพูแล้วปูด้วยผ้าพื้น ซาตีน และแขนจะเป็นจีบๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วเขาก็จะแต่งด้วยชิ้น ผ้ามุ้ง และข้างหน้าก็จะเปิดได้แบบนี้นะคะ เปิดได้แต่ไม่โป๊เวลาเราเดินมันก็เปิดนิดเดียว นะคะลูกไม้ทั้งตัวข้างหลังเป็นตัววีนะคะ ที่ไหล่นี่ก็จะจีบ จะทำรูดๆหัวไหล่นิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ใส่แล้วถึงอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้นี้มันจะ แบบเยอะหน่อยตัวนี้ใส่แบบเยอะหน่อยเพราะเป็นของลูกค้าเขาสั่งวาดแบบสั่งตามแบบนะคะแขนเราก็จะแต่งด้วยผ้าตัวนี้แล้วก็จับจีบ เนี่ย จับจีบสวยงามนะคะ คราวนี้ มีเสื้อลูกไม้อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นชายตกแต่งชายด้วยจีบ3จีบเหมือนกัน ซึ่งจะให้เข้ากับผ้าถุงตัวนี้นะคะ เนี่ยเป็นจีบ3จีบอันนี้ก็3จีบ อันนี้ก็3จีบ แล้วเป็นแขน C2 จะเป็นไหล่ C2 ตัวนี้ไซส์เล็กก็งานลูกค้าเล็กค่ะเนี่ยอันนี้อก35เอง อก35เอว29ยาว23เขาจะตัวสั้นๆนี่งานลูกค้านะคะ อันนี้ลูกไม้ฝังด้วยเพชรมีเพชรทั้งตัวเลยเนี่ย นะคะยิบยิบยิบ ซับด้วยผ้าชีฟองปูด้วยผ้าชีฟองนะคะอัดกาวแล้วก็ใส่เกาะอกนะคะ นี่ค่ะออกมาโดยรวมเป็นแบบนี้นะคะ มีสีครีมสีขาวผ้าพวกนี้สั่งตามแบบได้นะคะถ้าลูกค้าบอกว่า โอ้ยฉันจะไปหาซื้อผ้าตรงไหนเนาะเนี่ยค่ะ แม่นายก็ มีตัวอย่างผ้าให้ดูค่ะ ทีนี้อีกชุดหนึ่งจะเป็นกางเกงนะคะ อันนี้จะเป็นสูท อันนี้งานขายแม่นายแหละ จะเป็นสูท เดี๋ยวแม่นายแกะให้ดูเนาะ มีสูทแล้วก็มีเกาะอกและมีกางเกง3ชิ้น นี่ค่ะ หนึ่งเป็นสูทนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ พอดีแม่นายตัวใหญ่ จะใส่ไม่ได้สูทแล้วก็แขนเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นายลองใส่ดูนะ <laughs> แม่นายตัวใหญ่ใส่ไม่ได้อีกด้านหนึ่งใส่ไม่ได้ เพราะอันนี้มันเป็นไซส์เล็ก เอว29เอว29อันนี้เป็นงานลูกค้านะคะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสูท นะคะแขนจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผ้า อันนี้มันเป็นผ้าของ ทางอีสานเราอะที่ทอด้วยนี่ค่ะเม็ดทองของเขาเนี่ยค่ะ ถ้าคนเล่นผ้าไหมน่าจะรู้เนาะเนี่ยเขาเรียกว่าลูกแก้ว ลายลูกแก้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังเขาจะเป็นอยู่ประมาณเนี้ย แต่งด้วยลูกไม้ลายแก้วนะคะนะคะ แล้วแต่งด้วยผ้าพื้นสี นี่ค่ะ มันอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงสีข้างในที่แม่นายถือเนี่ยมันจะเข้มกว่าที่เราโชว์ในไลฟ์สดเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เปิดหน้าประมาณนี้พอดีบังเอิญมันเป็นแขนเป้านะคะ แม่นายเป็นคนตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ไซส์นี้มันไซส์เล็กอกแค่36นี่ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นสูทแบบนี้ แล้วก็จะมีสายเดี่ยวใส่ข้างใน ค่ะ สายเดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ลายลูกแก้วหมดเลยสายเดี่ยวเราก็เอามาใส่ข้างใน ใส่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ มันมี3ชิ้นงานตัวนี้ค่ะงานขายของแม่นาย เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นสายเดี่ยวเกาะอกแบบนี้นะคะนะคะ นะคะ เสร็จแล้วมันก็มีกางเกง มีเสื้อ มีกางเกง มีสายเดี่ยวนะคะเนี่ยอันนี้คือสายเดี่ยวนะคะ อันนี้คือกางเกง ไซส์เนี้ยจะใส่ไหมครับแม่นายใส่อันนี้ให้ใส่ยางยืดหลังให้ ค่ะแล้วข้างหน้าก็จะแต่งเป็น สามเหลี่ยม ซึ่งเอวผู้หญิงอะถ้าแต่งเป็นสามเหลี่ยมอะมันจะเนียน นี่ค่ะแล้วก็จะเป็นขา ทรงทำงานเขาเรียกว่าทรงดินสอนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้สามารถสั่งซื้อได้นะคะชุดนี้ 8,500 3 ชิ้นนะคะ ทีนี้ เราก็มาใส่เกาะอก ใส่เกาะอก นี่ค่ะ แล้วกางเกงแล้วก็คลุมเสื้อลงไปนะคะ อันนี้อัดกาวอย่างดีซับในอย่างดีเนี่ยค่ะ ซับในปิดซิปนะคะ งานทุกชิ้นแม่นายจะซับในอย่างนี้หมดเลยนะคะ อันนี้ให้ FC ดูว่างานความละเอียดของงานนะคะ แล้วทีเนี้ยนี่กางเกงเกาะอก <coughs> โทษนะคะ แล้วก็เอาเสื้อเข้าใส่ ก็จะเป็นสูท3ชิ้น งานก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ นะคะ มีกางเกงมีเสื้อมีเกาะอก ปกสูทนะคะปกเหมือนปกบัวใหญ่อะนะคะ สวยค่ะงานตัวนี้ก็สวย เดี๋ยวแนะนำผ้าฝ้ายอีกชุดหนึ่งสีม่วงเป็นชุดสุดท้ายนะคะ นี่ก็คือกางเกง ค่ะกางเกงทำเหมือนกันค่ะ มีตัวสามเหลี่ยมบนหน้าท้อง นี่มันจะดึงปิดหน้าท้องนะใครมีหน้าท้องนิดๆก็จะปิดนะคะ ทรงคอฟทรงกางเกงนี่จะเป็นทรงดินสอนั่นแหละที่เขาเรียกว่าทรงคอฟข้างหลัง แม่นายใส่ยางยืดให้นะคะ แล้วก็ซิปข้างซิปอยู่ข้างซ้ายนะคะเนี่ยมีซิปอยู่ แล้วก็มีเสื้อ ค่ะ อันนี้สามารถใส่ได้เลยเพราะว่าเสื้อแม่นายจะแต่ง ชิ้นแต่ง แล้วใส่เม็ดดุม เนี่ยค่ะ แล้วเจาะกระเป๋าค่ะ เจาะกระเป๋าสองข้างปลายแขนอันนี้เป็นเสื้อสูทนะคะ ปลายแขนจะแต่งด้วยลายเชิงของ ผ้าที่ เขาทอมาจากอีสานนะคะอันนี้ผ้าฝ้ายนะคะฝ้ายอีสานแท้ๆเลยเนี่ยนี่ค่ะ งานทอเขาสวยละเอียดมาก แล้วก็มีกระเป๋า และชิ้นหลังก็จะเป็นผ้าลายเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ชุดนี้เป็นงานขายของแม่นาย นะคะ เอว29อก35สะโพก38 39ได้ค่ะ คนไซส์ M ไซส์ M ใส่ได้ M กับ S นะคะใส่ได้เนี่ยค่ะ สามารถใส่ออกงานได้ค่ะ สนใจก็สั่งซื้อกันได้นะคะ สองชุดตะเกียบสีน้ำเงินกับสีเนี่ยเป็นงานขายค่ะ แม่นายทำขึ้นมาขาย ที่จริงก็ลูกค้านี่แหละมาตัดพอตัดลูกค้าใส่สวยพอแม่ค้าใส่สวยแล้วก็แม่นายก็ตัดไว้อีกชุดหนึ่ง พอร้านแม่นายจะมีชิ้นผ้าเป็นชิ้นๆอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่นายจะมาแนะนำเสนอชิ้นผ้า เป็นชิ้นของที่เราทำผ้าถุงกันนะคะผ้าทางอีสานเขาอะค่ะ วันนี้เช้านี้แม่นายขอจบไลฟ์ก่อนนะคะฝากด้วยค่ะ FC คนไหนท่านใดสนใจโทรมาสั่งหรือโทรบอกแม่นายมาตัดให้หน่อยหนูมีผ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรมาได้ที่ 0956458253 นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ